สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี นะครับสิพาไปตามแนวทางรัฐบาลไทย พี่น้อง รัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกแปด กับเจ็ดสำนักพี่น้อง สีคอยทยอยกันลงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สิสองสำนักมีพ่อใจดีกับอาจารย์พรชัย นะครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันก่อนนะครับแต่เนิ่นๆพี่น้อง เพื่อให้พี่น้องเบิ่งประกอบไปกับหลายๆอาจารย์นะครับเนาะ สิมีอาจารย์ได้ถือใจถือตาพี่น้องบ่นะครับเนาะเอาไปเบิ่งประกอบกับแนวทางเลขวิ่งเลขรูดนี่หยังก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องครับ ไปใส่วันที่กันก่อนเนาะแล้วก็สิไปติดตามการจับคู่ นะครับของพ่อใจดีเนาะนะครับ วันที่หนึ่ง นะครับเนาะวันที่หนึ่งเด้อ วันที่หนึ่ง นะครับรัฐบาลไทยเด้อ วันที่หนึ่ง นะครับหนึ่งพย นะครับ สองห้า หกแปดนะครับพี่น้อง รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ ลาวออกมือแรงรัฐบาลไทยออกวันที่หนึ่งพุ่นได้ รัฐบาลไทย นะครับรัฐบาลไทย นะครับรัฐบาลไทยนะครับ พ่อใจดีนะครับ นะครับ รัฐบาลไทยพ่อใจดีพี่น้องวิ่งหยัง พี่น้องวิ่งบนล่าง บน ล่าง นะครับพี่น้อง รัฐบาลไทยพ่อใจดีวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างตัวใด เป็นตะมั่นใจบ่ <laughs> พี่น้องเอ้ย นะครับวิ่งบนล่างนะครับสักครู่หนึ่งเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อแนวทางมีเขามีหลุดเด้อ ห้า เจ็ด ห้ากับเจ็ดพี่น้อง ห้ากับเจ็ดเด้อ นะครับสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทย เบิ่งไปแต่เนิ่นๆพี่น้อง ดูไว้แต่เนิ่นๆเด้อ เอาไว้เอาไว้ประกอบกันไปพี่น้องประกอบกันไป นะครับ เพื่อมีโชคมีลาภเพื่อมีหมานนำกันพี่น้องทำบุญร่วมกันก็คงสิพอกันอยู่ดอก นะครับ พี่น้องเนาะอันรัฐบาลไทยได้อพี่น้องเด้อ ถ้าไปหลงใส่ลาวพัฒนาล่ะเกิดโป้งป้างแตกขึ้นมาเฮ็ดจังได๋พี่น้อง นะครับ แตกได้คือกัน นะครับ พี่น้องครับวันที่หนึ่งพฤศจิกา สองห้าหกแปดรัฐบาลไทยพ่อใจดีลงให้แล้วเด้อมื้อนี้สิลงให้สองคลิปพี่น้องสองคลิปสะก่อนคอยไปเรื่อยๆพี่น้องมันยากนำลาวพัฒนาเฮาต้องไป จัดลาวพัฒนามือแรงนี่ให้เต็มๆหนักๆแน่นๆรถพี่น้องเก้ากับหามันสิอยู่ก็ให้มันอยู่ซะ นะครับ บ่มีทางสิอยู่ดอกนะครับ เฮาก็ต้องยอมรับถ้าเขาเอาไว้ได้อะ อะมันเป็นของเฮาสักครั้งสักที่เถอะลาวพัฒนามือแรง อ่ะพี่น้องมาเบิ่งการจับคู่ นะรัฐบาลไทย นะครับ ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ นี่คือแนวทางรัฐบาลไทยพี่น้อง นะครับ ชุดที่สอง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า นะครับพี่น้อง นี่คือแนวทางรัฐบาลไทยพ่อใจดีนะครับ ชอบกระจัดขัดก็ผ่านเลยพี่น้องนะแนวทางมีเขามีหลุดบ่มีผู้ใดทราบบ่มีผู้ใดรู้ดอกพี่น้อง นะครับไม่มีใครทราบไม่มีใครรู้เด้อว่าแนวทางสิออกตัวนั้นตัวนี้พี่น้องมีแต่การขี่ตัวกันนอกจากสิเป็นสูตรเป็นตำราเท่านั้นที่บ่ตัวเฮานะครับเพิ่นเป็นสูตรเพิ่น นะสูตรดีก็เข้าสูตรไม่ดีก็หลุดไปเป็นจังซั่นพี่น้องอย่าไปเสือเด้อว่าออกตัวนั้นตัวนี้ล็อกนั่นล็อกนี่บ่มีหรอกพี่น้องนะครับเขาบ่เอาออกเบิดเด้อ ลูกกลมๆเขาใส่ศูนย์ถึงเก้าเลยนะครับไม่มีอะไรเอาออก ไอ้ที่ว่าไอ้นี่น่ะ นะครับ ไม่มีเด้อจะออกตัวนู้นนู่นนี่นั่นร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ไม่มี พ่อใจดีการันตีเลยไม่มีไม่มีใครรู้ด้วยว่าออกตัวไหนเป็นแค่สูตรแค่คำนวณพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกแปดรัฐบาลไทยพ่อใจดีเด้อ วิ่งบนล่างพี่น้องวิ่งบนล่างห้ากับเจ็ดพี่น้อง จับคู่ให้ห้าศูนย์ห้าสองห้าสามห้าสี่พี่น้องเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังกำลังใจกันหลายๆพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ ให้กดไลค์กดแชร์ขอให้อยู่ดีมีแห้ง ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เมื่อแรงนี้เล่าพัฒนาก็ขอให้เฮงๆปังๆลำๆด้วยๆกันได้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ